สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาปะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เราก็มาพอสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะเจ้า แต่ว่าในภาคเหนือของเราก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และในบางแห่งก็มีฝนตกหนักนะเจ้า โดยตีมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สามสิบเก้าจุดสอง มิลลิเมตร ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่หลอด อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า
ในส่วนของสภาพอากาศโดยรวมของวันนี้นะครับจากแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปัจจัยหลักๆวันนี้ก็คงเป็นลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ได้พัดปกคลุมนำความชื้นเข้ามานะครับทำให้ภาคเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนองนะครับประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนมากก็จะเน้นทางซีกตะวันตกแล้วก็จะเป็นฝนช่วงบ่ายค่ำในส่วนของวันนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นรูปภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้เองนะครับภาคเหนือก็เมฆปกคลุมค่อนข้างที่จะหนักกันนะครับทำให้เจ้านี่เองเนี่ยก็ปะกลุ่มฝนเล็กๆน้อยๆนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะครับก็ค่อนข้างที่จะกระจายนะครับแต่ว่าก็เป็นกลุ่มเล็กๆอยู่นะครับ ในส่วนของเรดาร์ตรวจอากาศเจ้านี้นะครับก็จะปะกลุ่มฝนนะครับแต่อย่างที่บอกเน้นภาคเหนือตอนบนนะครับเจ้านี้ก็จะปะแถวแถวเชียงใหม่นะครับเชียงรายพะเยาน่านนะครับแล้วก็แป้นะครับลำพูนนะครับก็เป็นกลุ่มฝนเล็กๆอยู่ก็คาดว่าช่วงบ่ายค่ำมีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวและก็หนักขึ้นนะครับแต่ประมาณบ่เกินร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ ในส่วนของแบบจำลองฝนรวมนะครับก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้เองเนี่ยฝนก็จะเน้นทางซีกตะวันตกเป็นหลักนะครับก็แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรนะครับก็ขอให้เฝ้าระวังฝนต่อเนื่องโดยเฉพาะบ่ายค่ำนะครับวันพุธเองนะครับมัน ฝนก็ยังคงน้อยอยู่นะครับก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับแล้วก็ฝนเนี่ยแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นก็น่าจะเป็นปลายสัปดาห์นะครับประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับ อุณหภูมินะครับภาคเหนือตอนบนวันนี้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่นะครับถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ
และสุดท้ายนี้นะเจ้า ภาคเหนือของเขาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองตีเกิดขึ้นได้เจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองไว้ตัวนะเจ้า และเกษตรกรเจ้าก็ควรเตรียมการป้องกันต่อผลผลิตทางการเกษตร และก็สัตว์เลี้ยงไว้ตัวเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาติขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน